การเป็นลิเก
อ๋อครับผมก็เป็นการไปโปรโมทหนังเรื่องนี้แหละครับพี่วรรณมาสอนผมก็รู้สึกเป็นครั้งแรกแล้วก็ คือจริงๆผมเป็นคนที่แบบว่าแพ้มุกแบบอะไรที่มันเดาทางยากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมแบบขำแบบ ขำตายเลยครับ
<chuckles>
ในบนเวที
ก่อนที่จะขึ้นเวทีเราได้เตรียมใจไว้ไหมว่าเราจะต้องไปเจออะไรแบบ
ไม่รู้อะไรเลยครับตอนไปก็คือไปทีก็คือ เขาบอกว่าเออเนี่ยต้อง ต้องท่องกลอนลิเกด้วยแล้วก็ต้องแสดงกับเขาครับผมก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์มาก
เออ ก่อนที่จะรู้ว่าจะต้องไปแสดงเราต้องมีการรำแอบซ้อมอยู่ที่บ้านไหมคะ
อ๋อไม่ได้เตรียมตัวขนาดนั้นเพราะเราไม่รู้อะไรเลยครับผมตอนไปโชว์
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ เออ เคยดูลิเกมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
เคยดูครับเคยดู
ตอนเด็กๆไหมคะหรือว่า
ตอนเด็กๆด้วยครับเพราะแบบเมื่อก่อนย่าก็เปิดให้ดูด้วยครับผม คุณย่า
แล้วแบบนี้เราจัดระเบียบร่างกายตัวเองไงเพราะปกติเราเล่นแต่บาสไง
เออ
ก็ไม่โปรขนาดนั้นผมก็ยังเก่งๆอยู่ครับตอนเล่นครับผม
<chuckles> เก่งๆ ตอนนั้นใครเป็นคนฝึกซ้อมคะก่อนที่จะขึ้นเวที
อ๋อไม่เลยครับเขาแค่บอกว่าเออเขาให้ทำอะไรเราก็ทำตามเฉยๆคือไม่มีมุกไม่มีสคริปต์เตรียมด้วยครับผม
ทำยังไงขึ้นไปเวทียังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ก็คือเขาส่งอะไรมาให้เราก็ต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือเขาแต่พวกนั้นคือเขาเก่งมากๆด้วย
อืม อืมเราต้องทำตัวยังไงคะอยู่บนเวทีเราต้องแบบเก๊กๆกังๆไหมคะ
อ๋อผมขำอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ทำเลย
เออ เออ แฟนๆว่าไงอ่ะ feedback หลังจากที่เป็นพระเอกสุดหล่อในชุดดำ
อ๋อแฟนๆก็บอกว่าอะไรใหม่ๆครับผม
<chuckles> อะไรใหม่ๆ
อะไรใหม่ๆก็ว้าวด้วยขำด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า
แฟนๆเขาว้าวไหมคะ อืม
ได้คลายเครียดแล้วกันครับผม
อืมติดใจไหมคะเห็นหมุนตัวรอบสองรอบอยู่บนเวทีติดใจไหมคะ
หมายถึงอะไร
ติดใจไหมคะกับการเล่นลิเก
อ๋อติดใจไหมผมจริงๆผมเป็นคนแบบชอบเล่นมุกอะไรอย่างงี้แบบว่าคือชอบดูเขาเล่นด้วยครับผมก็ชอบนะสนุกมาก
เออ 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 แต่สิ่งที่คนก็ว้าวเหมือนกันนะคะก็เรื่องมาลัย
เออมาอะไรเงิน
ๆอ๋อ
อะไรน้ำใจน้องน้องแบงค์ไปเยอะไหม
สวัสดีครับ ครับผมก็มาลัยคือได้เยอะมากครับผมจนแบบว่าลุกเกือบไม่ขึ้นต้องให้คนมาช่วยดึงไว้
อื มลุกไม่ขึ้นเลยทีเดียว
ใช่ครับคือไม่ได้หนักแบงค์นะหนักเหรียญเหรียญ 10
อ๋อ มีเหรียญด้วย
มีเหรียญด้วยครับ
เขาทายว่าเป็นหลักแสนเลยค่ะ
ก็ไม่รู้ถึงหรือเปล่ายังไม่ได้แกะเลยครับยังอยู่ที่เดิมเลยครับตอนนั้น
ยังไม่ได้แก่หรอ
เดี๋ยวกลับไปต้องกลับไปนั่งนับเลยไหม
เห็น
ก็ดูก่อนแล้วกันครับคือแล้วแต่ feel
ซึ่งรอบหน้าน้องมีนก็จะไปเวทีหมอลำใช่ไหมคะ
เออ
ฮะ
<laughs> เออ
มีโอกาสไหมหมอลำ
อ๋อถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาส
พี่แจ็คลองสอนดิ
แล้วหนูชอบหมอลำคนไหนอ่ะ เพลงหมอลำอ่ะ
มีใครบ้างนะหมอลำ
มีลำไยมีอะไรเงี้ย
มีลำไยไหทองคำอะไรอย่างเงี้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อุ้ยแสดงว่าชอบหมอลำใช่ไหม
เออ
น้อง
เคยร้องเพลงแบบหมอลำไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยอ่ะสักเพลงพี่แจ๊คหาสักเพลงสักเพลงหนึ่ง
บอกว่าอยากออกหมอลำบอก
เออ
ไปฟังพวกพี่เยอะ
เออ
แต่ไม่แต่เอาจริงๆหนูอยากจะไปแบบว่าอย่างนี้บ้างไหมคะเปลี่ยน feel
ไม่จริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากแบบอยากลองอยากอะไรอย่างเงี้ยผมก็จริงๆแบบว่าไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง
แล้วเอวหนูดีไหมคะเอว
ก็ มีปวดหลังตอนเล่นกีฬาบ้างครับผม
แต่ว่าเต้นได้
ก็เต้นได้นิดหน่อย
เป็นอะไรใหม่ๆเนาะ
อะไรใหม่ๆครับผม
อย่างมาวันงานกาล่าวันนี้พี่กระทิงได้ส่งกำลังใจอะไรมาให้หรือยัง
ครับผมเขาก็ส่งดอกไม้มาครับแล้ววันนี้ก็ผมก็ส่งกำลังใจให้เพราะวันนี้เขาแข่งไงผมไม่ได้ไปแข่ง
อ๋อ
จริงๆต้องแข่งด้วยกันครับวันนี้
อ๋อวันนี้มีแข่งบาสด้วยกันเหรอ
มีแข่งบาสครับผม1 ทุ่ม1 ทุ่มน่าจะแข่งแล้วมั้ง
หนึ่งทุ่ม
ใช่ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ยังไม่รู้เลยครับตอนนี้
เอาแข่งไปแล้ว ตอนนี้พี่กระทิงเป็นยังไงบ้างคะหมายถึงว่ากับการเตรียมตัวการแข่งขันต่าง
ครับผมก็สำหรับผมใช่ไหมครับ
ๆอืม
ก็สำหรับผมก็จริงๆก็ ปกติจะไม่ค่อยได้ซ้อมมันก็ไปแข่งเลยอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็ได้ซ้อมนะครับก็ถือว่า
อืม
ก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็มั่นใจในฟอร์มตัวเองมากมากขึ้น
อ้าวแล้วเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ซ้อมแล้วเราไปแข่ง
ใช่ครับแบบนั้นเลย
มันได้เหรอหมายถึงว่าเพราะว่ามันเป็นเล่นเป็นทีมไง
อุ๊ยเราเซียนนะเหมือนแข่งมาแล้ว
ใช่เล่นไม่ดีแม้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมเล่นได้ไงเหมือนกันแต่ก็เล่นได้
อืม เออเหรอ
นี่คืออะไร
พรสวรรค์ไหมคะ
อ๋อพรแสวงครับ
เออเหรอ
พรแสวง ไม่ได้ ไม่ลงไม่ลงครับ
เราเห็นกระแสข่าวกับพี่กระทิงบ้างไหมที่เขา
ก็เห็นเห็นครับเห็น
ที่เขาจับแบบจับคู่แบบเราตามติดชีวิตกันแล้วกัน
ก็จริงๆถ้าคนแบบว่ามาถามเนี่ยผมก็ตอบตลอดว่าทิงมีนเอ้ยมีนทิง
เออไว้
เฮ้ย
ทิงมีน
ได้แล้วได้แล้วมีนได้แล้วได้แล้ว
มีนทิงครับมีนทิง มีนทิงมีนทิง
ไม่แต่พี่
เออเอาเหรอโอ้ยทิงมีน
มีนทิง
ทิงเขาบอกว่าไม่ใช่แต่พี่ทิงเขาไม่ยอมนะ
ให้หน่อยนิดนึง
ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับผมไม่ยอมผมไม่ยอม
เออ เออ
อ่ะ
คำตอบแรกชัดเจนเสมอ
เวลา
คิดอะไรเพลินไปหน่อยครับผม
เออเหรอ
ครับผม
พี่ทิงเป็นยังไงบ้างอ่ะ
แล้วตอน
ครับผม
พี่กระทิงเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดี
สภาพอารมณ์สภาพจิตใจ
ก็ปกติก็ปกติปกติปกติ
ปกติ
วันนี้เขาก็ไปแข่งได้โดยที่แบบ
ปกติเลย ใช่ก็ปกติเลยครับปกติ
เราได้ติดตามข่าวไหมครับก่อน
ก็มีบ้างครับผมมีบ้าง
อืม เราพอรู้เรื่องนี้ไหมคะหรือว่า
ผมก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะครับผม
อ๋อ
แล้วอย่างพี่ชายเราเขาแบบมีแบบมาปรึกษาหรืออะไรไหมอ่ะ
แต่ว่า
ไม่มีปรึกษาครับผมก็แบบว่ารู้เรื่องกันก็โอเคครับ
เพราะส่วนใหญ่
ก็เข้าใจกันง่ายๆครับผู้ชายผู้ชาย
คุณก็เจอกันที่สนามบาส
ก็เจอกันบ่อย
ส่วนใหญ่เราคุยกันกับพี่เรื่องอะไรเรื่องเล่นบาสเรื่อง
คุยเรื่องบาสเรื่อง
อืม
หนังเรื่องฟอร์มการเล่นเรื่องแบบสถานที่เล่นบาสออกกำลังกายส่วนมากครับผม
พอเจอเรื่องแบบนี้แล้วเราให้กำลังใจด้วยวิธีไหนดีคะ
กำลังใจก็ เอาจริงผมไม่เคยให้กำลังใจกันแล้วกันเลย
แปลกๆนะคะ
พูดจริง ไม่คือเวลาจะพูดแล้วมันขนาดอวยพรวันเกิดเนี่ยยังไม่แค่
แมนใช่ไหม
Happy Birthday แค่เนี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะมันเหมือนเวลาถ้าเราจะพูดความใจมันด้วยความที่สนิทกันมั้งครับเวลาเราพูดอะไรอย่างเงี้ยมันเขินๆอะไรเงี้ย
เออ อ๋อเหรอ
ใช่ใช่มันเขิน
หรือว่า มันแค่แบบมองตาเรารู้ใจ
เออรู้ใจแค่นั้นเลย
เออ อันนี้แปลกๆมองตาแล้วรู้ใจเลย
อ๋อมันเป็น
อ่ะเดี๋
จิ้นนะ
ยวไปแล้วนะไปอีกแล้ว
มันเป็น sense การเล่นบาส
ก็คือแบบแมนแมนไม่ค่อยแบบอะไรอย่างนี้กัน
ใช่ครับ
ไหลไปแล้วแล้วถ้าสมมติเราอยาก support กันเรา support กันยังไง
เออ
ก็
เข้าไปกอดไหม
ถ้าเราไม่พูดอย่างเงี้ย
แท็กมือแล้วก็กอด
เออ ที่เราทำด้วยกันบ่อย
พี่อยากเป็นกระทิงจังเลย
ๆ
เราเล่นหยอกหยอก
ครับ
แปลว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือแบบ ไม่ได้มีคำแบบหวานหวานหรือแบบอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่โอ้โหไม่มีเลยมีแค่แบบยังไงอ่ะก็แบบ ปั่นๆกันมากกว่าครับส่วนมากไม่มีอะไรเลยไม่มีคำหวานไม่มีความในใจไม่มีอะไรเลยครับ
มีรู้จักพี่ทิมมานานแค่ไหน
ยืมตังค์
สิบ
10 ปี
ปี
จริงเหรอ10 ปีเลยเหรอ
ใช่สิบกว่าสิบกว่าเขาแบบอยู่
เล่นบาร์
มัธยมก็อยู่ด้วยกันมหาลัยสโมสรอะไร
อ๋อ อ่า
ช่องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเหรอ
10 ปีที่สัมผัสเขามาเขาเป็นยังไง
เขาก็เป็นแต่ว่า ยังไงคือถ้าเขาให้คำปรึกษาเงี้ย
เออ
ให้คำปรึกษาเขาก็ให้คำปรึกษาดีครับผมให้คำปรึกษาดีก็ถือว่าเป็นพี่คนหนึ่งที่แบบว่าเราเคารพเขา
อ่า อ่า
อย่างชีวิตที่ผ่านมา10 ปีเรากับเขาใครให้คำปรึกษากันและกันบ่อย
ก็น่าจะทั้งคู่ครับทั้งคู่
เออ
ทั้งคู่มากกว่า
ส่วนใหญ่เวลามีปรึกษากันปรึกษาเรื่องอะไรอ่ะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องคือจริงๆผมอะตอนที่เข้าวงการใหม่ผมจะปรึกษาเรื่องงานเพราะแบบผมก็ไม่เป็นอะไรผมยังใหม่อยู่ครับผมแล้วก็การเล่นการแสดงแล้วก็คุยกันถึงเรื่องตัวละครอะไรเงี้ยเวลาเขามีไอเดียใหม่เขามาแบบเนี่ยมันก่อนเล่นเป็นตัวนี้มาแล้ว
เออ
อ่า
เขาแบบต้องคิดต้องนู่นก็มาแชร์กัน
มาแชร์กันส่วนใหญ่เป็นเรื่องงาน
เรื่องความรู้สึกเวลาเขาเศร้าหรือเขามีอะไรเขาปรึกษาเราไหม
ใช่เรื่องงาน ก็ ไม่นะเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่แสดงความรู้สึกอะไรเลย
เอาเหรอ
เขายืมตังค์เขาลูก
ยืมตังค์เลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่เขา
นี่เหรอ
ไม่ได้ยืมตังค์ครับเขาแบบ feel แบบพาไปละลายซับด้วยกัน
อ๋
อ๋อจริงเหรอ
ครับผม
อเดี๋ยวไปใช้เงินด้วยกัน
ส่วน ใหญ่ซื้ออะไรกันอ่ะ
รองเท้า
รองเท้า
รองเท้าบาส รองเท้าบาสครับ
หมดไปกี่ล้านกี่แสนแล้วครับนับได้ไหม
อ๋อไม่ถึงครับแต่พี่ทิงน่าจะถึงพี่ทิงซื้อบ่อยกว่า
เอาเหรอ
ใช่มีนซื้อตามกระแส
แต่ไซส์เดียวกันไหม
พี่ทิงน่าจะ13 14ผม11 12ครับ
อุ้ยเธอใส่รองเท้ากัน
นี่ เอ้ยใส่รองเท้าบอกโคแล้ว
ไปนี่บอกใส่รองเท้าบอกโต
บอก position แล้วใครเท้าใหญ่กว่าเป็นโพพี่
อ้าวเหรอฮะ เอาจริงเหรอ
แปลกใหม่
สงสารมีแล้วว่าตอนเนี้ย
น้องมินอย่าไปฟังเยอะลูก
โอเค
โอเคโอเคอ่ะสุดท้ายนี่ค่ะฝากเลยค่ะ
โอเค ครับผมก็ฝาก
ภาพยนตร์เรา
หนังเรื่อง TheTuTor พี่วรรณมาสอนด้วยนะครับผมก็ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ15 พฤษภาคมนี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณค่ะ เก่งมากเก่งมาก
เออ